สวัสดีครับนักเรียนเรามาต่อกันที่ข้อที่หกนะครับ ข้อนี้ก็จะเหมือนเดิมนะเรามาดูกันก็คือเปลี่ยนน้ำแข็งใช่ปะ โอเคนะเปลี่ยนน้ำแข็งตรงนี้นะครับ ร้อยกรัมที่ศูนย์องศาหนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับให้กลายเป็นไอน้ำทั้งหมด ก็ลักษณะเดิมเลยนะลูก ลักษณะเดิมเลยแล้วก็มาตั้งก่อนน้ำแข็งใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ น้ำแข็ง แล้วก็กลายเป็นไอทั้งหมดเลยเพราะนั้น น้ำแข็งก็ต้องกลายเป็นของเหลวก่อนใช่ปะ อันนี้ก็กลายเป็นของเหลวก่อน จากนั้นของเหลวก็เปลี่ยนมาเป็น ของเหลวที่ร้อยองศาแล้วก็ของเหลวก็เปลี่ยนมาเป็น ไอ ที่ร้อยองศา เพราะนั้นเราก็เริ่มเหมือนเดิมนะครับน้ำ ร้อยกรัมเหมือนเดิมเลยนะครับ น้ำร้อยกรัม นะน้ำไม่เปลี่ยนนะครับร้อยกรัม นี่ก็น้ำร้อยกรัม นะความดัน ศูนย์องศาก่อนนะศูนย์องศาหนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ เพราะนั้นสถานะที่เป็นน้ำแข็งก็คือเป็นของแข็ง เพราะนั้นนี่ก็ศูนย์องศาหนึ่ง เอ ที เอ็ม แต่เปลี่ยนเป็นของเหลวนะครับแล้วก็มาเป็นร้อยองศาหนึ่ง เอ ที เอ็ม ก็เป็นของเหลว ก็ร้อยองศาหนึ่ง เอ ที เอ็ม แต่เป็นแก๊ส งั้นคำนวณเหมือนเดิมเห็นไหมลูกเห็นไหม นะเพราะนั้นหนูก็จะได้ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม เห็นไหมครับ เห็นไหมอ่ะเราก็มาดูตรงนี้ก็เปลี่ยน นะครับสถานะ เปลี่ยนอุณหภูมิ นะตรงนี้ก็เปลี่ยนสถานะเหมือนเดิม เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนสถานะก็เป็น คิว หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม แอล เพราะฉะนั้น คิว สอง ก็เท่ากับ เอ็ม ซี delta T คิว สาม ก็เท่ากับ เอ็ม แอล เพราะฉะนั้นของแข็งเป็นของเหลวก็หลอมถูกไหม ของเหลวเป็นแก๊สก็กลายเป็น ไอ นะครับ เพราะนั้น Q ทั้งหมดนะครับ Q ทั้งหมดก็เลยเท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง บวก คิว สาม เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง คือ เอ็ม แอล หลอมเหลว บวกด้วย คิว สอง ก็คือ เอ็ม ซี delta T บวกด้วย คิว สาม ก็คือ เอ็ม แอล กลายเป็น I เพราะนั้นก็แทนค่าตัวเลขเลยหนึ่งร้อยกรัมนะครับ คูณกับความร้อนแฝงของการหลอมเหลว ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม ครับ บวกกับความร้อนแฝงอ่ะบวกกับตอนที่สองก็คือ M ก็คือ หนึ่งร้อย กรัม คูณกับความจุความร้อนคือ หนึ่ง นะครับ แคลอรี่ ต่อกรัมต่อองศาซี คูณกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปก็คือ หนึ่งร้อย องศา บวกกับ หนึ่งร้อย กรัม คูณกับความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอคือ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แคลอรี่ต่อ กรัม ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้ แปดสิบ อ่ะใส่ศูนย์ไปสองตัว แปดพัน นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อย ก็ใส่ศูนย์อีกสองตัวก็ หมื่นหนึ่ง บวกกับ ตัวนี้ก็คือ ห้าหมื่นสี่พัน เนาะ นะครับ หน่วยเป็นแคลอรี่ ดังนั้นรวมออกมาแล้วได้เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน แคลอรี่นะครับ ดังนั้น พลังงานทั้งหมดนะครับ ดังนั้น พลังงานทั้งหมดที่ต้องใช้ในการแปลงนะครับ ที่ต้องใช้นะครับในการแปลง ไอน้ำน้ำแข็งนะไม่ใช่ไอน้ำไอน้ำแข็งที่ร้อยศูนย์องศาเนี่ยให้กลายเป็นไอน้ำ ที่หนึ่งร้อยองศาทั้งหมดมีค่าเท่ากับ นะครับเท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน แคลอรี่ หรือนะครับ เจ็ดสิบสอง กิโลแคลอรี่นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู อีกข้อหนึ่งกันนะครับ โอเค